สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกภรณ์ ศรีพยาเลขที่หนึ่งค่ะ
ชื่อนายบวรกวินทร์ อินทร์เอี่ยม เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ชื่อนายณัฐวุฒิ หลักทรัพย์ เลขที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ชื่อนายภัทรธร ภูศรีโสม เลขที่ สี่สิบสี่ ครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกองทุนการเงินระหว่างประเทศ โดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศมีบทบาทหน้าที่หลักในการสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ รวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางการเงิน และความช่วยเหลือทางวิชาการแก่ประเทศสมาชิก เพื่อให้ระบบการเงินระหว่างประเทศมีเสถียรภาพ เมื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ประเทศสมาชิกจะได้รับจัดสรรจำนวนโควตาในสกุลสิทธิพิเศษถอนเงิน เอส ดี อาร์ ตามขนาดของเศรษฐกิจและความสำคัญของประเทศสมาชิกนั้นๆ เทียบกับเศรษฐกิจโลก IMF ที่จะทำการทบทวนโควตาทุกๆ ห้า ปี เพื่อปรับปรุงโควตาของแต่ละประเทศให้เหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งเพื่อเพิ่มทุนการดำเนินการของกองทุนการเงินให้พอเพียงกับความจำเป็น โควตามีบทบาทสำคัญในการกำหนดสิทธิและวงเงินกู้ของประเทศสมาชิก กล่าวคือ ประเทศสมาชิกจะได้รับคะแนนเสียงพื้นฐานเท่ากันจำนวน สองร้อยห้าสิบ คะแนน และเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเสียงต่อโควตา หนึ่งแสน เอส ดี อาร์ นอกจากนี้ประเทศสมาชิกสามารถกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ไม่เกินร้อยละหนึ่งร้อยต่อจำนวนโควตาต่อปี และรวมกันไม่เกินร้อยละสามร้อยของจำนวนโควตา
ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่สี่ของกองทุนการเงินเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองสี่เก้าสอง โดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศในกองทุนการเงิน ตามพระราชบัญญัติและอำนาจปฏิบัติการเกี่ยวกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ พ.ศ. สองสี่เก้าสี่ รวมทั้งผู้ว่าการและรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่เป็นผู้ว่าการและผู้ว่าการสำรองในกองทุนการเงินตามลำดับ ปัจจุบันประเทศไทยมีโควตาเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน เอส ดี อาร์ หรือร้อยละห้าสิบของจำนวนโควตาทั้งหมด เทียบเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า คะแนนเสียง ประเทศไทยสมัครสมาชิกเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกในปี สองสี่เก้าสอง มีผลทำให้องค์กรทั้งสองทำหน้าที่ดูแลประเทศไทยตามข้อปฏิบัติขององค์กรระหว่างประเทศทั้งสองในกรณีของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
และรัฐบาลไทยได้ดำเนินการตามพันธสัญญาสมาชิกดังนี้ หนึ่ง กำหนดค่าเสมอภาคเงินบาทเมื่อเทียบกับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐในขณะนั้น เงินดอลลาร์สหรัฐเทียบค่าเสมอภาคกับทองคำบริสุทธิ์ในอัตรา สามสิบห้า เหรียญต่อทองคำบริสุทธิ์หนึ่งออนซ์ ซึ่งเป็นค่าตายตัว จนกระทั่งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ IMF ประกาศอัตราแลกเปลี่ยนจากระบบค่าเสมอภาคเป็นอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว
สอง ธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินการซื้อขายเงินตราระหว่างประเทศ เพื่อมิให้อัตราแลกเปลี่ยนเคลื่อนไหวขึ้นลงเกินกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่าเสมอภาค ซึ่งเท่ากับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีพันธะในการซื้อขายเงินตราเพื่อรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน ภาระดังกล่าวจึงตกเป็นของประเทศสมาชิก ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย อย่างไรก็ตาม ยังมีการกำหนดหน้าที่ให้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้กองทุนการเงินทำหน้าที่สนับสนุนความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศ สอง สนับสนุนการค้าระหว่างประเทศให้ขยายตัวอย่างสมดุล สาม เสริมสร้างเสถียรภาพในอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ สี่ สนับสนุนการจัดตั้งระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ ห้า ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงิน